สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพารีวิวชมอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่จากค่าย CMT ค่ะ ตัวนี้เป็นการร่วมมือของ CMT กับเพกาซัสนะคะ นี่ค่ะ CMT เพกาซัสนะคะ ใบจานนะคะ เป็นใบจักรเว้าเฉียงตาม้าบินเพกาซัสค่ะ ตัวนี้นะคะสับสำหรับการลดการเผานะคะ ตัดนะคะใช้ในการตัดต้นอ้อยนะคะ ต้นข้าวโพดต้นข้าวได้เป็นอย่างดีค่ะตัวนี้นะคะ เป็นตัวจานจักรนะคะ รุ่นนี้เป็น CMT MTD สองศูนย์หกศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แอล เอ็กซ์ นะคะ หรือว่าผานพรวนหกใบยี่สิบสี่บัวสิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้เป็นพรวนหก ยี่สิบสี่บัวสิบเอ็ดจานจักรเว้าเฉียงจากเพกาซัสนะคะ ตัวนี้นะสินค้าตัวนี้ขนาดอุปกรณ์นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซน ความยาวพวงนี้สองร้อยสิบเซน ความสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซน แล้วก็น้ำหนักพวงนี้สามร้อยแปดสิบห้ากิโลกรัมนะคะสำหรับหก ยี่สิบสี่บัวสิบเอ็ดตัวนี้ น้ำหนักสามร้อยแปดสิบห้ากิโลกรัมค่ะ ตัวใบเป็นใบจานจักรเว้าเฉียงจากเพกาซัสนะคะ นี่ค่ะใช้ในการสับต้นหญ้านะคะ ต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวโพดค่ะ ลดการเผานะคะ ตัวนี้นะ เป็นจานจักรเฉียงจากเพกาซัสนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยใส่ สี่สิบห้า แรงถึง หกสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้นะ หก ยี่สิบสี่ บัวสิบเอ็ด จาก CMT ค่ะ เอ็ม ที ดี สองศูนย์หกศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แอล เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ก็สอบถามได้นะคะสำหรับจานจักรนะคะรุ่นนี้อ๋อสำหรับตัวจานจักรเนี่ยตอนนี้ CMT ทำออกมาสี่รุ่นนะคะ มีห้า ยี่สิบสี่ หก ยี่สิบสี่บัวสิบ หก ยี่สิบสี่บัวสิบเอ็ด แล้วก็เจ็ด ยี่สิบหกนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ก็สอบถามได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นหก ยี่สิบสี่บัวสิบนะคะ สี่สิบห้าแรงถึงหกสิบแรงม้านะคะ ตัวนี้ห้าสิบสี่ใบเทาเรามีทอนนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สอบถามได้เลยสำหรับ CMT นะคะหก ยี่สิบสี่บัวสิบเอ็ด ตัวจานจักรนะคะ เว้าเฉียงจากเพกาซัสนะคะหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สินค้าอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะส่งได้ทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้นะ แต่มีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ สอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ